ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะผมที่เข้ามารับชมในคลิปของผมนะผมก็วันนี้นะผมจะมาบอก ทางลับต่างๆ แล้วก็ Update 13 นะผมใน Roblox Map Blox Fruit นะผมว่ามันมีอะไรอัปเดตหรือว่าอะไรบ้างนะผมโอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะผมในส่วนของที่เขาได้แจ้งมาเนี่ยก็คือ มีคริสต์มาสนะผมอีเวนต์นะ ก็คือไอ้คริสต์มาสอีเวนต์เนี่ยก็คือเขาจะให้เราเก็บ candy นะผมแล้วก็ ไป trade กับ ตัวที่อยู่คาเฟ่ครับผมแล้วเราจะสามารถ เอาไว้สุ่ม devil fruit ได้นะผมนะก็มันจะอยู่ตัวมันจะเป็นตัวข้างๆกับไอตัวขายผลนะครับนั่นแหละก็ไปสุ่มตรงนั้นแหละนะครับ โอเค ต่อมานะผมก็จะเป็น Santa Claus นะผมนะเป็น NPC นะครับผมเป็น Unlimited Times Item นะครับผม ก็เป็นไอเทม Unlimited นะครับผมสำหรับ ช่วงคริสต์มาสนะครับ ก็จะมี Elf Hat นะครับผมแล้วก็ Santa Hat แล้วก็ Christmas Chip นะครับผมก็จะมีเท่านี้นะแต่ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนนะครับผม ต่อมานะครับ Magic Elf เนี่ย Magic Elf เนี่ยจะอยู่ที่คาเฟ่เหมือนกันนะอยู่ที่หน้าร้านเลยนะผมไอตัวเนี้ยเราต้องใช้ Candy นะผมในการซื้อ XP คูณ2 20 นาที Refund Stat แล้วก็ Lex Reroll นะครับ เอาไว้ซื้อนะผมสมมติเราอยากจะ restat เนี้ยเราก็ไปซื้อนะผม ก็ ไปในส่วนต่อไปนะผมก็คือ Blox Fruit Dealer Council เนี่ยก็คือ เป็นที่ที่เราไว้สุ่มผลนะ โดยใช้ Candy 100 อันนะผม โดยการที่เราไปตีกับ NPC นะแล้วมาสุ่มนะผมก็จะมีเวลา cooldown เวลาเราซื้อเนี่ย2ชั่วโมงนะครับผมนะต่อมานะ Greedy Elf เนี่ยก็จะเป็น ตัวที่ไว้ซื้อ Artifact นะผมก็ 50 Artifact ได้ เอ้ย50 Candy ได้ 1,500 Fragment นะผม Artifact ขอโทษขอโทษนะที่เรียก Artifact ว่าลืมครับพูดผิดนะขออภัยด้วยนะ แล้วก็ เลเวลนะครับตันที่ 1,450 เลเวลนะผม แล้วก็มีเกาะใหม่นะ ชื่อว่า Frost Mountain นะครับ ก็ฟาร์มที่เกาะใหม่เนี่ยจาก 1,350 จนถึง 1,450 นะครับผม แล้วก็จะมีไอเทมลับนะครับผม 2 ชิ้นนะ ก็ได้จากการตี คุซันนะครับผมบอสน้ำแข็งนะ ก็จะมีน้ำเงิน เอ้ยกุญแจน้ำเงินกับกุญแจเทานะครับ เอาไว้ แลกเอาไว้เปิดประตูกับเอาไว้แลกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกในเกมนะครับ ว่าตรงไหนนะ แล้วก็ ผลใหม่ก็คือผลมังกรนะผมจะไม่ขอพูดนะตรงนี้นะผม ส่วนต่อมาก็คือ awake ผลใหม่ก็คือผลด้ายนะผมหลายคนน่าจะรู้กันแล้ว แล้วก็ท่าต่อสู้เนี่ยก็มีท่า Death Step นะผมเป็นท่าใหม่นะที่เขาสร้างมานะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นท่าของกระบวนท่าของใครใช้นะผมแต่ก็ รอดูกันต่อไปนะว่าใครจะเจอไอ้ที่ซื้อ Death Step ตรงนี้นะผม โอเค ส่วนต่อมานะครับผมก็คือ New Secret Legendary Sword Added นะครับผมก็คือจะมีดาบ Legendary เนี่ยอันใหม่นะครับเพิ่มเข้ามานะ ไอ้ดาบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปบอกในเกมนะผมนะดาบมันเหมือนจะชื่อว่า Demon Sword อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเพื่อนผมได้มาก็ได้มาจากการที่ตีคุซันแล้วมัน drop กุญแจเทานะเอากุญแจเทาเนี่ยไปแลกนะผมเดี๋ยวผมบอกนะว่าจุดลับอยู่ตรงไหนแล้วก็ buff นะครับTo triple katana ก็คือ buff ดาบโซโลนะครับผมให้มันแบบดีขึ้นนะก็แก้ skill X นะผมนะของดาบโซโลแล้วก็ nerf damage Dark Step นะครับผม ของซันจินะขาดำซันจินะครับผม nerf damage มันนะ แล้วก็ แก้ bug ผล control นะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ที่เขาได้แจ้งมาในอัปเดต 13 นี้นะครับผม โอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมนะว่าจุดลับมันอยู่ตรงไหนบ้างนะผมก็ผมเนี่ยจะรู้แค่ 2 จุดนะครับผมก็ เดี๋ยวให้เราทำการนะมาที่เกาะใหม่ก่อนนะผมแล้วจากนั้นก็ให้ขึ้นไปบนปราสาทเลยนะครับ โอเคพอเข้ามาในปราสาทนะเราจะเห็นว่าจะมีห้องที่มันล็อกอยู่แล้วเราต้องใช้กุญแจนะครับผมห้องเนี้ยเราต้องไปตีคุซันแล้วเอากุญแจน้ำเงินเนี่ย นะครับมาไขนะน่าจะกุญแจน้ำเงินนะผมถ้าจำไม่ผิด แต่ในกรณีเนี้ยคือผมไม่มีไงเดี๋ยวผมจะทำการนะบักเข้าไปในห้องนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะผมพอบักเข้ามาเนี่ยเราจะเจอ NPC ตัวหนึ่งนะผมก็ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะผมแต่ น่าจะเอาไว้เปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่าเอลหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับผมเพราะเห็นหูมันยาวๆไงก็ ยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะเพราะว่า โอเคผมก็ อีกจุดหนึ่งก็คือเรามาทาง ที่คุซันเกิดในวิหารนะครับผมในปราสาทเนี่ยแล้วก็มาทางขวานะตรงใต้บันไดนี้นะครับผมแล้วก็เดินทะลุเข้าไปเลย นี่นะครับมันจะมีเป็นกล่องนะครับผม ที่เอาไว้แลกดาบนะให้เราหากุญแจเทานะครับผมแล้วก็เอามาเปิดกล่องนี้เราจะได้ดาบ demon อะไรสักอย่างเป็นดาบแดงนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมให้ดูรูปที่ผมได้ถ่ายเอาไว้ตอนที่เพื่อนผมได้นะครับผม ก็เป็น ดาบสีแดงนะ โคตรโคตรสวยเลยนะตอนที่ผมเห็นเนี่ยคือมันจะเป็นดาบแดงแล้วก็มีประกายออร่าแดงๆนะครับผมสวยมากนะผมเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะโอเค ก็วิธีการได้นะผมก็คือเราต้องมาตีคุซันที่มันยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ จะเป็นบอสคุซันนะครับ ก็ ตอนที่ผมได้เนี่ยตอนที่เพื่อนผมได้เนี่ยก็มาตีคุซันตรงนี้แหละ ก็มีอีกจุดหนึ่งนะผมก็คือไอ้ NPC ใหม่ที่เพิ่มมานะครับก็คือเป็น NPC ที่อยู่ที่ลงดันนะครับผมจะมี NPC เอาไว้แลก Fragment นะครับผมเงิน F นั่นเองนะครับ ใครที่อยากได้เงิน F โดยไม่ต้องฟาร์มเนี่ยโดยที่ไม่อยากลงดันเนี่ยก็คือให้เรามาฟาร์ม candy นะจากนั้นเอา candy เนี่ยไปแลกเป็น Fragment นะผมที่ลงดันนะโอเค ก็ เท่าที่รู้ก็มีแค่นี้นะผมก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะผมสวัสดีครับ